สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้วันที่สองนะคะ เดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เริ่มต้นปีพศ นะคะ วันนี้นะคะสาวหน่อยนะคะ จะมาสาธิตวิธีการปลูกหญ้าไนนะคะ ก็คือแปลงแรกแห่งปีเลยนะคะ หกเจ็ดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเตรียมแปลงปลูกนะคะ ทางฟาร์มจะใช้น้ำไม่เยอะนะคะ จะใช้น้ำพอประมาณนะคะ ตัวนี้เป็นผลผลิตนะคะ ที่สาวหน่อยปลูกไปนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งนะคะ หญ้าไนจะแตกขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะ สังเกตได้นะคะ สังเกตหญ้าไนสาวหน่อยได้นะคะ หนึ่งอาทิตย์นะคะ ที่สาวหน่อยปลูกนะคะ เนี่ยค่ะนี่เตรียมเตรียมเตรียมแปลงปลูกนะคะ ตอนนี้นะคะ สาวหน่อยก็มีท่อนพันธุ์หญ้าไนจำหน่ายอยู่นะคะ มีนะคะ ประมาณหนึ่งตันได้อยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยังเปิดให้เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรนะคะ สาวหน่อยกำลังเอาน้ำใส่นะคะหญ้าพวกนี้นะคะ ต้องการน้ำนะคะ ต้องการน้ำนะคะ ยิ่งช่วงหน้านี้ค่ะจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ ยิ่งหญ้ายิ่ง ยิ่งต้องการน้ำนะ สาวหน่อยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สาวหน่อยจะดูดนะคะ ดูดใส่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สอง สองครั้งนะคะ ให้หญ้ามันชุ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงหญ้าไนสาวหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแปลงเดิมนะคะ แปลงเดิม ปลูกมาได้หนึ่งปีแล้วนะคะ แปลงนี้เป็น เป็นแปลงเดิมนะคะ แปลงเดิมของสาวหน่อยนะคะ แปลงนี้น่าจะ น่าจะหนึ่งปีได้แล้ว ตั้งแต่สาวหน่อยเอา เริ่มเอามาปลูกใหม่ๆเนาะหญ้าไนสกลนคร แปลงสาวหน่อยนะคะ